คือน้องสาวผมเนี่ยน้องวิรดาเนี่ยก็มี ตอนนี้คือ ติดเชื้อไข้เลือดออก ชนิดรุนแรง
ตอนนี้แนวทางการรักษาอะค่ะ คือยังไงต่อที่ได้เท่าที่ได้คุยกับคุณหมออะไรเงี้ย
แนวทางตอนนี้คือ ระบบหัวใจดีขึ้นตอนนี้ ไม่ได้ใช้เครื่องแล้วก็ใช้ยาน้อยมากก็เต้นมาประมาณได้ 50% แล้วเขาบอกว่าคนปกติก็ประมาณ 60 70 80 อะไรประมาณนี้น้องมาประมาณ 50% ระบบ ไตปอดตับอะไรเงี้ยยังอยู่ในขั้นดีอาจจะมีติดเชื้อบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ที่หนักๆคือที่สมอง ซึ่งยังไม่รู้สึกตัวครับหมอก็พยายามทำทุกอย่างข้อมูลจากโรงพยาบาลนะครับบอกว่า คนไข้มาโรงพยาบาลด้วยอาการไม่รู้สึกตัวเป็นไข้เลือดออกชนิดรุนแรง ขณะนี้คนไข้ยังคงไม่รู้สึกตัวและยังใส่ท่อช่วยหายใจ โดยรวมอาการยังอยู่ในภาวะวิกฤตและมีภาวะแทรกซ้อน ซึ่งทีมแพทย์ ต้องคอยมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดและอัปเดตสถานการณ์ให้ญาติผู้ป่วยทราบกันวันต่อวันครับ
อืม ก็คือตอนนี้คือ
ทุกอย่าง
การทำงานของสมองตอนนี้คือมัน กี่เปอร์เซ็นต์คะพี่กุ้งถ้าที่ รับได้
การทำงานของสมองตอนนี้มันยังไม่ดีก็คือ
ไม่ดีเลย
ตั้งแต่วันแรก ที่นอนมา10 กว่าวันเนี่ยจนถึงวันเนี้ย ก็ยังไม่มีการตอบสนอง
ดีขึ้น อืม
ยังไม่มีการตอบสนองครับ
อืม
เห็นว่าทางก่อนอันนี้ทางพี่จิ้งหรีดก็ไปทางขอพรต่างๆกับแม่บุญเรืองมาด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ทำทุกอย่างอะค่ะ ก็ อะไรที่ช่วยได้นะคะ แล้วก็พาคุณแม่ที่แม่ชีเนี่ยไปทำบุญ ใครที่บอกว่าสายมูเนาะเราก็ต้องสายนี้เราก็ ไปช่วยทุกเกือบทุกที่นะ
อืม
แต่บางทีเราไม่ได้ลงโซเชียลเราทำหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนจะดีขึ้นเหมือนบางทีก็มีแบบ อะไรให้เราเห็นว่าดีขึ้นแต่ก็ยังเหมือนที่คุณกุ้งพูด
อืม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ยังทรงตัวอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็ทำเยอะจ้ะ
อืม
ขออนุญาตถามเรื่องกำลังใจของครอบครัวค่ะ
ค่ะ
เรามีความ อาการน้องตอนนี้คือต้องวันยังต้องเช็ควันต่อวัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแต่ว่าทางครอบครัวก็ยังมีกำลังใจในตอนในเรื่องอะไรต่างๆแบบ
ก็ มันจะขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลาช่วงที่อยู่ที่โรงพยาบาล วันนี้ ห่วงว่าจะทำบอลลูนได้ไหม
อืม
คือพอหมอบอกว่าดูจากเกล็ดเลือดมันอยู่แค่ 20,000 ตอนนั้นที่จะทำบอลลูน จะทำได้ไหมเราก็ลุ้นในระหว่างนั้นเราก็ต้องไปทำงาน พอสามารถทำบอลลูนได้ ไม่เกิดอะไรขึ้นในระหว่างการทำดีใจขึ้นมาแล้วดีใจขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว แต่พอมาอีกวันหนึ่ง มีตัวอื่นเข้ามาอีกทำให้เราแบบ
ใช่
ใจฝ่อลงไปอีกอะไรเงี้ยมันก็อยู่ระดับเนี้ยตลอดเว่ลาแต่ถามว่า
ใช
ความหวัง
เราไม่หมดกำลังใจ
ใช่ค่ะ
คือ ต้องบอกว่าเราก็ทำทุกวิถีทางที่ควรจะทำไม่ว่าจะ ทางการแพทย์เราก็ให้คุณหมอดูแลเต็มที่ซึ่งต้องขอบคุณคุณหมอพยาบาลที่ดูแลกันอย่างเต็มที่เต็มความสามารถจริงๆครับ
อืม
ส่วนพวกเราเองที่พอจะทำได้ก็คือ บุญ
ใช่
ทำบุญบ้างแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเราเราก็มีพวกแฟนๆที่รู้จักที่เขารักน้องวิเขาก็จะแบบส่งบุญมานะทำบุญให้น้องให้น้องหายให้น้องฟื้น
อืม
อะไรเงี้ย เรา คุณแม่ก็บนน้องว่าถ้าฟื้นเนี่ยเดี๋ยวจะบวชคือบวชโกนหัวเลยทั้งคู่เลยทั้งแม่ทั้งน้องเลยอะไรเงี้ย ซึ่งพอถึงวันที่รู้สึกว่ามันรอไม่ได้แม่บอก ขอบวชเลยแล้วกันโกนหัวเลยเพื่อส่งบุญให้น้อง เปอร์เซ็นต์ เราก็ไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะหายได้ขนาดไหนจะรู้สึกตัวได้ขนาดไหนครับแต่ว่า ทุกอย่างเรายังมีความหวังยังมีหวังปาฏิหาริย์ตอนนี้หวังปาฏิหาริย์ถึงแม้จะริบหรี่ก็หวังว่า
อืม
แค่
อืม
น้องมันรับตอบสนองแค่มันรับรู้เราก็ดีใจแล้ว แค่นั้น
อืม
มันต้องรอปาฏิหาริย์จริงๆค่ะตอนนี้
อืม
คุณหมอก็ทำทุกวิถีทางเนาะตอนนี้คือเรารู้คุณหมอแบบเต็มที่มาก เพราะเขารู้ว่า เรายังมีความหวังเรายังไม่หมดหวัง
อืม
คุณหมอก็ไม่หมดหวังเหมือนกันพยายามทำทุกวิถีทางคือ
อืม
เขาจะประชุมกันทุกวันว่า วันนี้จะทำอะไรได้บ้างให้น้องมีโอกาสที่จะฟื้นกลับมาได้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืมขออนุญาตถามคุณหมอบอกไหมคะว่าปาฏิหาริย์ที่เราอาจจะได้รับมันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
คือคุณหมอก็ทำเต็มที่ครับไอ้ส่วนของปาฏิหาริย์เนี่ย
อืม
มันก็ต้องดูกันวันต่อวันแล้วล่ะมันก็ต้องดูว่า
อืม
แต่อย่างน้อย ผลหัวใจดีขึ้น
อืม
ค่าตับไตอะไรโอเคดีขึ้นเพียงแต่ว่า ตอนนี้น้อง ยังไม่สามารถหายใจได้ด้วยตัวเองยังใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ แล้วก็สมองก็ต้องรอดูว่าคุณหมอบอกว่าบางคนก็ยังเคยมีเคสที่แบบว่า สมองไม่รับรู้ไม่มีเวฟแล้วอะแต่ยังสามารถกลับคืนมาได้
อืม อ่า
คือแต่ตอนนี้สมองก็ยังบวมอยู่ยังต้องดูกันเป็นวันต่อวันอยู่ครับ
ค่ะ อ่าซึ่งในเคสที่คุณหมอบอกว่าโอกาสที่จะกลับคืนมาได้มันมีคนที่กลับคืนมาได้แล้วหายปกติเหรอคะ
มีครับมีที่ว่ากลับมาได้เดินได้อะไรหายเป็นปกติดีแต่ว่าในกรณี
อืม
เคสเนี้ย ก็ยังตอบอะไรไม่ได้คุณหมอยังไม่ได้ว่า
อืม
จะหายหรือจะดีขึ้นอะไรขนาดไหนครับ
อืม